ครับผมมีวิธีนำสติกเกอร์นะครับ จากโหลแก้วต่างๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเพื่อจะนำไปใส่วัตถุดิบอย่างอื่นนะครับ ออกง่ายๆนะ ถ้าเราแกะตัวนี้มันก็จะเป็นคราบกระดาษ นะครับ ติดกับโหลแก้วแล้วเราต้องไปล้างไปขัดออกยากนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็กรอกน้ำร้อนนะครับ ที่เราชงกาแฟเนี่ยลงไปนะครับ เมื่อใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็จะได้ลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วอย่าใส่เต็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้างในมันมีแรงดันนะครับ ให้นอนลงลักษณะนี้ครับ เขย่าซ้ายขวากลับทางครับลงมาครับ เขย่าซ้ายขวานะครับ ถือว่าเป็นการล้างโหลด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีในโหลเนี่ยเขาก็อาจจะมีคราบนะครับ ของสิ่งที่เขาใส่ก่อนหน้านี้นะครับ ติดหลงเหลืออยู่นะครับ นอนตรงนี้เลยนะครับ แต่อย่าใส่เต็มนะครับ ใส่เต็มมาข้างในมันอาจจะมีแรงดันนะครับ แล้วมันจะฟู่ใส่มือเราก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันร้อนมากนะครับ แล้วนะครับ ลองลอกออกได้เลยครับ ตัวนี้ผมถ่ายมือหนึ่งลอกมือหนึ่งนะครับคอยดูนะ ผมจับกล้องมือหนึ่งครับเห็นไหมลอกง่ายมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ ไม่มีคราบติดหลงเหลือใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ ออกแล้วเดี๋ยวสติกเกอร์อยู่เต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าผมจะนำไปใส่ดอกเกลือนะครับ โหลนี้แล้วก็อีกโหลหนึ่งทำไปแล้วนะครับ ก็ว่าจะไปใส่พริกป่นนะครับผม ไหนๆเขาก็ เป็น วัสดุที่ดูแล้วทนทานนะครับ เป็นแก้วแล้วก็มีฝาปิดอย่างแน่นหนานะเห็นไหมฮะ ออกได้อย่างง่ายดายครับผม แล้วก็เราได้ล้างในตัวครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างแบงค์ DIY ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ